ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์แฉเพื่อชาติ เอฟ ศูนย์จุดสอง ปั่นบวมตัดตอน ครั้งสำคัญในชีวิตสะเทือนตลาดหลักทรัพย์ กับที่ดินย่านทองหล่อเป็นที่ดินที่หรูที่สุด วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสิบหก ที่โรงแรมเดวิส สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เริ่มภารกิจแฉเพื่อชาติ เริ่มโดย อี พี ศูนย์จุดสอง ตอน ปั่นบวมตัดตอน โดยเนื้อหานายชูวิทย์ได้กล่าวถึงการซื้อขายที่ดินแปลงหนึ่งที่มีมูลค่ามหาศาลและสร้างคอนโดที่หรูที่สุดในประเทศไทย ข้อมูลจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าพฤติการของว่าที่นายกรัฐมนตรีตัวสูงสูงมีเล่ห์เหลี่ยมของนายทุนอย่างไร ปั่นบวมตัดตอน ปั่นที่ดินบวมเงินตัดตอน กระบวนการนี้เริ่มมาจากที่ดินที่แปลงที่ทองหล่ออันเป็นที่ตั้งของคอนโดที่หรูที่สุดในประเทศไทยชื่อคุณบายู รวมทั้งสิ้น สิบโฉนด เก้าโฉนด ภายหลังเป็นคอนโดคุณบายูอีกหนึ่งโฉนดที่เหลือเป็นที่ดินเปล่าอยู่ภายในซอย ทองหล่อ สิบสอง โดยที่ดินนี้ถือโดย บริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น จู่ๆก็มีคนมาซื้อ โดยการซื้อจะเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นโดยมีพินิจถืออยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทซื้อมีทุนจดทะเบียนอยู่ หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็ต้องดูว่าบริษัทนี้มีหนี้หรือเปล่ามีครับ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านและมีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านเป็น ห้าร้อยหกสิบห้า ล้าน ถามว่าบริษัทเหล่านี้เอาเงินมาจากไหน ห้าร้อยหกสิบห้า ล้าน บุคคลเหล่านี้ก็ต้องไปกู้บริษัทอาณาวัฒน์ซึ่งผู้ถือหุ้นก็คือบริษัทแสนสิริที่ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีนายเศรษฐาเป็นกรรมการอยู่เมื่อมีทางอาณาวัฒน์บริษัทลูกมีเงินให้กู้ไม่พอ ก็ต้องไปเอาเงินจากบริษัทแม่ นั่นก็คือแสนสิริไปแทน เช็คเลยใครมีสิทธิรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น จากพรรคเพื่อไทยได้บ้าง แยกย้าย คนขับรถโรลส์รอยซ์ไม่ติดใจเอาความกระบะซิ่งชี้ตนผิดเอง อุ๊งอิ๊งเช็คอิน ดูไบ โพสต์สตอรี่ ทักษิณ ตรวจสุขภาพตา บริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น กู้เงินจากอาณาวัฒน์โดยวงเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านซื้อที่ดินใจกลางทองหล่อ แต่ไม่พบข้อมูลการเสียภาษีแล้วเงินจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านหายไปไหน อีกหนึ่งบุคคลที่ถือหุ้น เอ็น แอนด์ เอ็น ชื่อนายสมศักดิ์มีข้อมูลการเสียภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินได้ สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินได้ สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ชำระภาษีเงินได้รวม ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ดังนั้นวงเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านที่ได้กู้ไปเพื่อไปจ่ายเจ้าของเก่า ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านแล้วส่วนที่เหลือไปไหน